สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมของมือถือ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้วเราจะมาตีบวกพัดกันนะ พัดพัดอันนี้นะ อันนี้อันนี้ ผมจะตีให้ดีที่สุด ผมใช้บวกแปดใช่ไหม เราต้องตีแบบ ตีสิบกว่าขึ้นอ่ะ ตีให้เยอะกว่าแปดนิดนึงก็ได้อะ ขอนิดนึง เอามาอีกสองอัน เปิดออกมาเปิดออกมา เอาหัวใจไปมึง ยกเลิกยกเลิกเห็นป่ะ สองอันนี้ก็มีกลั้น <coughs> ขอโทษครับ โอเค ตีกันเลย เราไปตรงที่หลอมได้นะนี่ ที่หลอมมันอยู่ตรงนี้นะ อ่า พาไปดูตีตรงนี้นะ เออ เอาวิ่งไวๆหน่อย วิ่งไวปึ๊บ เดี๋ยวหน้าตาที่หลอมที่ตีอะไรอย่างเงี้ย คนเราจะลืมซะ อันนี้ไม่ใช่นะ ไอ้ ร้านตีเหล็กเนี่ย ไม่ใช่ เข้าไปนะ มันจะไม่ ไม่มีอะไรเลย เห็นป่ะ เนี่ย มันน่าจะหยิบออกมาไว้ข้างนอกอะนะมั้ง นี่ลงหลอมเห็นป่ะ มันเป็นอันเดียวกัน ผมต้องรีบตีแล้ว โอ้ ว้าว ตัวนี้หกอ่าหกสิบสูงสุดเดี๋ยวต้องออกไปดูก่อน ขอให้เรียงก่อนอ่า ดูดีวันไหนดีสุด อันนี้ ห้าสิบ หกสิบอันนี้หกสิบดี หกสิบเอ็ดเออเนี้ยดี หกสิบ คือเราจะต้องเลือกของที่เราจะออกไปตีก่อนนะ เผื่อมันจะติดของดีๆอะไรมานี่ต้องเลือกอันนี้ โอเค ซึ่งจริงแต่ก่อนผมก็ เลือกแบบยังไง แบบสุ่มนะ คือไม่สุ่มหรอก คือตีตามใจฉันน่ะแต่พออ่า อะไรอะ อาวุธ มันหายากแล้วก็ ค่า ความแรงเราต้องเลือกดูด้วยนะอันนี้ก็ค่อยๆกดนะไม่เลือกอันนี้เราจะเลือกอ่า โอเคเก้าสิบอ่ะโอเค เราเลือก ตีขั้นขั้นห้า โอเค เอา บังทำไมอ่ะ ขั้นห้านี้ขั้นต่ำนะครับเราก็ตีไป มันชอบตีมันแบบ ไม่ขึ้นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนมา อ่าตีอันเนี้ยตีได้หนึ่งสองสาม อันนี้นะ ปิดตรงนี้ก่อนเนี่ยไม่นานน่ะ อ่าตีบวกมันจะไม่เปิดนะครับมันมัน มันต้องปิดตรงนี้ก่อนแล้วเลือกอันบน ได้บวกเจ็ดละ บวกเจ็ดแล้วก็ บวกแปดนั้นใช้ อันนี้สักอันหนึ่ง มันใช้ยังไงมันใช้ทีละอัน ทีละสิบหรือทีละอันหรือยังไง เออ เราไม่รู้นะ อยากใช้ด้วยเออใช้ไปเลยไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กันแหกเหรออันนี้ อ๋ออันนี้กันแหกมันไม่ใช้ โอเค นั่นไง แหกแล้ว ผมเหลว หายไปด้วย อ๋อ อันนี้กินได้ทีละ ทีละหนึ่งนะ โอเค เราก็รู้แล้ว นานๆใช้ที โอ้ แต่ดูแตกไปเลย หกสิบเอ็ด อันที่ดีที่สุดของเรา อันนี้ไม่ดี อันนี้ใช้ได้ โอเค ใช้ใช้อันเนี้ย ดูจากตรงไหนก็ดูจาก จากตรงเนี้ย เห็นป่ะ Attack เนี่ย กดช้าๆนะครับ ถ้าถ้ามาตีใหม่ๆไม่ชำนาญอะไรเงี้ย เราตีช้าๆ บวกหกนี่คือตีอ่ะ มีสิทธิ์แตกนะครับ มันเลยไว้ที่ห้านะครับ ถ้าค่าปลอดภัยนะ ได้แปดแล้ว เดี๋ยวยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง สามสิบอีกทีนะ ตีเลย แหก โอเค ตีอันนี้แหละ แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ เลือกตรงนี้นะ อันบนนะ ลืมมาวันนี้ออกเหลือหกเลย เออ เอาเอา ได้แปดอีกแล้ว แปดนึกกดอีกทีดิ แหก เริ่มเริ่มจะเหวอละ เลยแหกไปหลายอัน เอ้ย มันไม่ได้นะเนี่ย อันนี้ตีเองนะครับ เพราะถ้าตีถึงห้าแล้วอะ และที่เหลือมาตีเองอะ คือผมจะ นับง่ายกว่าไง คือมันกลัวเวลาสั่งไปอะ แล้วมันแบบตีเกินห้าขึ้นหกอะไรเงี้ย มันมีสิทธิ์แหกไง อะไรกันเนี่ย อุ้ยบวกแปดแล้วอะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนอันนี้ กลัวกลัว กลัว เจ็ดสิบห้า อ่า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบเก้า อันนี้เออ อันนี้ดี เนี่ยเหลือแค่นี้เอง โอเค จะตีให้ขึ้นสิบเลย ติ๊กออก อืม บุกไปอีกแล้ว ขออีกทีเลย โอ้โห บวกแปดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อืม เดี๋ยวลองไปดูข้างนอกก่อนนี้ ว่ามันต่างกันกับอัน อันเก่าอะเท่าไหร่ เนี่ย แอคแท็ก อ่า หก หกสิบ หกสิบเก้า นะ เพิ่มพลัง แล้วก็ skill use หกสิบเก้า ผมไม่รู้ว่า หกสิบเก้า มันจะเอา หกสิบเก้า กับ อ่า หกสิบ ของมันเนี่ย บวกกันเท่าไหร่ นี่ก็บวกแปด อันนี้ดีกว่านิดนึง ตีต่อ มันยังมี มี อ่า พัดเหลือไง ตีเลย คือถามว่าผมจะตียังไง ผมก็ตีอันที่ดีที่สุดนั่นแหละ เดี๋ยวอันเนี้ย ทำติดมานะ เราจะได้ใช้อีกนานไง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เย่ ที่จริงต้องได้บวกเจ็ดนะ ถึงจะดี อ่า นั่นไง แหกไปแล้ว บวกแปดก็เก็บไปก่อน โอ้เว้ย ไม่เจ๋งเลย <laughs> เอ้ยเหลือแต่ พัด อ่า ของมันลดอะแอคแท็กอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ใช้ก็ใช้ ก็ใช้นะ ถ้าได้นะ กดของออกไป เห็นป่ะว่า ผมใช้ของไม่เยอะนะ ผมถึงต้องเปิดเปิดอ่า เปิดกล่องมาก่อนเพื่อจะเอาหินเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันเหลือสามสิบเปอร์นะ เราก็ จะใส่นี้ไปอีกสิบ นี่ไง พอใส่แล้วแหกเลย ดูมันทำ ต้องกดดูดูด้วยนะ อย่ารีบร้อน อย่ารีบร้อน อันนี้ตีของเพิ่มเปอร์เซ็นต์ติดนะ อ้าว บวกเก้า โอ้ ได้มาแค่นี้ เออ แค่นี้ก็ยังดีว่ะ เห็นป่ะ ของเรามันหกสิบเก้าใช่ไหม แต่ได้เพิ่มเข้ามา Attack แปดสิบแปด ก็ดีอ่ะ แล้วก็ได้อ่าค่า Attack ของ ของอ่า ของที่เราใส่อ่ะ เออ มันก็ดีก็ดี เดี๋ยวเราก็เก็บอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนไปตีบวกแปดอีกอันหนึ่ง โอเค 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 ไปเลย อุ้ย บวกเก้าเหมือนกัน บวกเก้าขึ้นมาแค่หนึ่งเองอะโธ่ แล้วของเราก็จะหมดแล้ว เออ ไม่น่าตีแล้วล่ะ เพราะว่าอะไร คือผม อ่า จะต้องมีเอาไปทำ อ่า ของสะสมนะครับ เอาไปทำของสะสมนะ นี่ เห็นป่ะ เขาใช้แค่บวกหก บวกหก แต่เราได้บวกเก้ามาสองอัน ก็เท่ากับเราได้ของอันเนี้ย เสร็จแล้วอันนึง เนี่ย พวกเนี้ย อันนี้เราก็จะเอามา อ่า ตีของที่เราจะต้อง อ่า ทำต่อก็คือ นี่ เราเปลี่ยนเลย วอน วอน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ อันนี้ อันนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนใส่เลย ดูก่อนมันเยอะจัดงง นี่ แล้วเราก็เอาอันนี้ออกมานะ นี่ เดี๋ยวดูนะ เราเท่ากับเรา นี่เลือดเราเพิ่มอีกมา มาอีกแปดสิบ แล้วดูนี่ เห็นป่ะ เราก็เท่ากับเสร็จไปสองอันนะ เห็นป่ะ เราต้องหาสีดำอ่ะ ไม่รู้จำไม่ได้ อ๋อ สีดำ สีดำ ก็มาตีบวกใหม่ ก็แค่นั้นเอง โอ้โห ถาม โห ถามทำไม คือของเนี่ยเต็มอีกแล้วไง เออ ผมอุตส่าห์ไม่เก็บอะไรเพิ่มนะ นภัสเหลืออันหนึ่ง ก็ขาย เอาไปวางขาย แต่ถ้าเราวางขายมันก็ต้องแบบยังไง ต้องใช้เวลา นะ เพราะว่าเราไอ อะไร ทำ quest อ่า ตอนเวลหกสิบยังไม่ได้ทำเลย <coughs> ขอโทษครับ อันนี้น่าจะ เอาไปขายแล้วมั้ง เพราะว่า เราตีแป๊บๆก็ได้แล้ว เราก็สบายใจ ดูก่อน อ๋อ ไอตัวที่เราใส่เนี่ย <coughs> ขอโทษครับ คือ เอช พี มันน้อยนะ แต่ อ่า เอ็ม พี อ่ะ สามร้อยเลยนะ เออ มันต้องดูของที่มัน มีค่าที่ เราติดเอาไว้ด้วย เห็นป่ะ ถ้าเปลี่ยนมาเลือด เจ็ดพัน เลยนะ จะเอาไงดีอ่ะ เอาเลือด เจ็ดพัน ดีกว่านะ บวกเก้าเท่ากัน นี่ยังไม่ได้บับนะ บับบับให้ดูสักหน่อย นี่ค่าต่างๆไปประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูดิ ว่า เมื่อกี้นี้ไม่ได้ดู อ่า ค่าอินเรา ดับเบิลยู ไอ ที เนี่ย เห็นป่ะ ถ้าใส่อันเนี้ย มันจะลดอินเราด้วย แต่ถ้าใส่อันเนี้ย ไม่ลด เห็นป่ะ อ่า ต่อไปก็บัฟดูค่าต่างๆไว้ก่อนนะ ดูไว้เลยนะ วิ่ง อันนี้บัฟต้นตี เห็นป่ะ เปลี่ยนไปละ ป้องกัน เกือบสามร้อยอ่ะ แล้วก็ตามาน คือเรามองไม่เห็นอะไรนะ ตามานกับไอ้บัฟวิ่ง แต่มันเพิ่มความแม่นอ่ะ มันเพิ่มดิ หรือว่ายังไง อันนี้ผมไม่ดูสปรินต์นะ เออ ไอ้พวกข้างหลังด้านขวา ผมดูแต่อินอย่างเดียวไง มันก็โอเคนะ ไอ้พวกไอ้ค่าอินค่าอะไรมันเหมือนไม่ค่อยเพิ่มอ่ะ แต่มันเพิ่มอากาศแล้วก็ดีเฟนส์เกือบสามร้อยนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน